ฐานข้อมูลศิลปินแห่งชาติชาวจังหวัดอุบลราชธานี นายเฉลิมนาคีรักษ์ 1. นายเฉลิม นาคีรักษ์ ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ จิตรกรรม นายเฉลิมนาคีรักษ์เกิดวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2460 ที่จังหวัดอุบลราชธานี เป็นศิลปินอาวุโส รนสำคัญด้านจิตรกรรม ซึ่งเป็นที่ยอมรับนับถือในวงการศิลปะและศิลปศึกษาโดยทั่วไปมีผลงานดีเด่นทั้งในแนบ ศิลปะสมัยใหม่และศิลปะแบบประเพณีประยุกต์ ผลงานส่วนใหญ่เกี่ยวกับชีวิตและประเพณีไทยมีความยึดมั่นและศรัทธาในศิลปะได้สร้างสรรค์ผลงานต่อเนื่องกันมาเป็นเวลานานเกือบ 50 ปีมีผลงานแพร่หลายทั้งในและต่างประเทศ เคยได้รับรางวัลในการประกวดศิลปกรรมหลายครั้งและหลายแห่งในด้านการถ่ายทอดวิชาความรู้ ทางศิลปะนั้นนายเฉลิมนาคีรักษ์ได้เป็นอาจารย์สอนวิชาศิลปะที่วิทยาลัยเพาะช่างเป็นเวลา 37 ปีมีศิษย์เป็นจำนวนมากทั่วประเทศได้รับราชการโดยตลอดมาจนได้รับแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยเพาะช่างและเป็นคณบดีคณะศิลปกรรมวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาวิทยาเขตพ้องหรือสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลในปัจจุบันเมื่อเกษียณอายุราชการแล้วได้รับแต่งตั้งเป็นศาสตราจารย์พิเศษในสภาบันดังกล่าวนายเฉลิมนาคีรักษ์ได้นำเอาผลงานศิลปะและวิชาการบริการแก่สังคมตลอดเวลาอันยาวนานเป็นผู้บุกเบิกศิลปะยุคปัจจุบันคนสำคัญคนหนึ่งปัจจุบันนี้นายเฉลิมนาคีรักษ์เป็นข้าราชการบำนาญและยังสร้างสรรค์งานศิลปะอยู่ที่บ้านในกรุงเทพมหานครนับเป็นศิลปินที่ดำรงชีพและสร้างสรรค์ผลงานศิลปะอันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมด้วยจริยวัตรที่ดีงาม การศึกษา นายเฉลิมนาคีรักษ์เรียนวิชาสามัญระดับประถมศึกษาและเมื่อมีการในสอนศิลปะของท่านในยุคนี้ชื่อครูคงซึ่งจบมาจากโรงเรียนเพาะช่างเมื่อจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาแล้วท่านได้เดินทางมากรุงเทพมหานครเพื่อศึกษาวิชาศิลปะและหัตถกรรมที่โรงเรียนเพาะช่างเมื่อพุทธศักราช 2473 ศึกษาเป็นเวลาปีเมื่อจบการศึกษาแล้วได้เข้าศึกษาต่อวิชาครูประถมที่โรงเรียนฝึกหัดครูประถมพระนครอีก1 ปีนักเรียนรุ่นเดียวกับท่านที่เพาะช่างมีอาจารย์ปุ๋ยพร้อมวงอาจารย์สุวัฒน์เกษรและอาจารย์แสวงประพันธ์เป็นต้นในยุคนั้นหลวงกวีจันยาวิโรจน์เป็นอาจารย์ใหญ่อาจารย์ที่สอนมีอาจารย์ขุนศรีสุภหัตถ์อาจารย์โพใจอ่อนน้อมอาจารย์แนบบังคมอาจารย์จิตรบุตรอาจารย์สงัดมุสิกถาวรอาจารย์ไวชาเซ่และอาจารย์นิโรโยกตาซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นนอกจากนี้แล้วทางโรงเรียนยังได้ส่งไปรับการอบรมไปเป็นคณะวิชาทฤษฎีศิลปะกับศาสตราจารย์ศิลปรีศรีที่มหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นเวลา3 เดือนในด้านศิลปะไทยนั้นท่านเคยศึกษากับอาจารย์พระเทวาพิมมิตรการศึกษาศิลปะที่โรงเรียนเพาะช่างนั้นมีหลายด้านมีทั้งการศึกษาศิลปะแบบประเพณีและแบบสากล รวมทั้งวิชาศิลปหัตถกรรมหลายแขนงผู้ที่จบการศึกษาจากโรงเรียนนี้จะมีความรู้และความสามารถในทางศิลปะ และการช่างศิลปะหลายด้านโรงเรียนเพาะช่างเป็นโรงเรียนช่างศิลปะที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศไทยก่อนที่จะมี โรงเรียนศิลปากรเกิดขึ้นในกรมศิลปากรเมื่อพุทธศักราช 2476 โรงเรียนเพาะช่างเป็นสถานที่ศึกษาศิลปะและการช่าง